ศรีสุวรรณร้องกกต.เอาผิดสสก้าวไกลหาเสียงพาดพิงสถาบันโทษถึงยุบพรรค ยี่สิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งกกต.นายศรีสุวรรณจรรยาเลขาธิการสมาคมองค์การพิทักษ์รัฐธรรมนูญไทยได้เดินทางไปยื่นคำร้องต่อกกต.เพื่อขอให้ตรวจสอบถ้อยคำปราศัยของนายปฏิพัฒน์สันติพาดาสสพิษณุโลกเขตหนึ่งและกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลที่ได้ปราศัยหาเสียงพาดพิงสถาบันที่จังหวัดพิษณุโลกเมื่อวันที่ ห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมาด้านนายศรีสุวรรณกล่าวว่าวันนี้นำหลักฐานเป็นคลิปคำปราศัยของกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลโดยในคำปราศัยล้วนแล้วแต่พูดถึงสถาบันบางถ้อยคำปรากฏชัดเจนว่าเป็นการพาดพิงไปถึงโครงการพระราชดำริมากมายมีการคอร์รัปชันซึ่งคำพูดดังกล่าวตนคิดว่าเป็นการให้ร้ายต่อสถาบันโดยโครงการพระราชดำริเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าและรัชกาลที่สิบทรงพระราชทานให้กับพระสงฆ์นิกรประชาชนเป็นที่รับรู้กันโดยทั่วไปของประชาชนชาวไทยและชาวต่างประเทศซึ่งมีมากกว่า สี่พันเจ็ดร้อย โครงการซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นประโยชน์ในการแก้ไขปัญหาให้กับคนทั้งประเทศนายศรีสุวรรณระบุว่าเพราะฉะนั้นการที่ไปปราศัยสร้างคะแนนนิยมให้กับตนเองและพรรคในลักษณะที่อาจจะเป็นการให้ร้ายหรือกล่าวร้ายก็อาจจะเป็นการเข้าข่ายความผิดหรือฝ่าฝืนตามข้อ สิบเจ็ด ของระเบียบกกต.ว่าด้วยการหาเสียงเลือกตั้งพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ในขณะเดียวกันพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการหาเสียงเลือกตั้งสส สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบสาม วรรค ห้า ระบุมาชัดเจนว่าห้ามพรรคการเมืองหรือผู้ใดไปดำเนินใดๆในลักษณะที่เป็นการให้ข้อมูลอันเป็นเท็จต่อผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งก็ถือว่าเป็นความผิดเนื่องจากกรรมการบริหารพรรคก้าวไกลเป็นคณะกรรมการบริหารพรรคก็มีพรบว่าด้วยพรรคการเมืองพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบ ในมาตรา เก้าสิบสอง วรรคหนึ่งหรือวรรคสองซึ่งเป็นกฎหมายที่ค่อนข้างรุนแรงเป็นเหตุที่สามารถทำให้กกต.ถ้าวินิจฉัยว่าเป็นไปตามคำร้องของสมาคมก็สามารถเสนอให้ศาลรัฐธรรมนูญยุบพรรคการเมืองได้ตามมาตรา เก้าสิบสาม ของพรบว่าด้วยพรรคการเมืองเขาปราศัยหาเสียงแต่ว่าพยายามเสนอในประเด็นที่เขาเห็นว่าสถาบันไม่ถูกต้องอย่างไรและมีหลายคำพูดที่มีลักษณะของการหมิ่นเหม่ในการให้ร้ายซึ่งไม่ควรที่จะหยิบยกคำพูดในลักษณะนี้ใช้ในการหาเสียงการหาเสียงอาจจะใช้วิธีการอื่นที่เป็นประโยชน์หรือดึงดูดจูงใจให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งให้เลือกตนเองหรือพรรคของตนเองได้อย่างมากมายไม่จำเป็นต้องมาใช้คำพูดในทำนองนี้จึงมายื่นให้กกต.ตรวจสอบเพื่อเป็นการชี้เบาะแสเพราะเรามีพยานหลักฐานเป็นคลิปวิดีโอทั้งหมดมาให้นายศรีสุวรรณกล่าว